สวัสดีค่ะ เด็กๆ อนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกวางอีกแล้ว วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำเสริมทักษะนะคะ หน้าที่ 50 ถึงหน้าที่ 54 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆ กันเลยค่ะ
นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ 1 ญี่ปุ่นนั่นเอง ทีนี้ให้เด็กๆ เลือกคำสระอะไรลูก สระอัวนั่นเอง เขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆ กับคุณครูกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เด็กๆ เห็นเป็นรูปอะไรลูก รูปบัวใช่ไหมคะ บัวสีเหลือง บัวสีเหลืองก็คือบัวญี่ปุ่นนั่นเอง ใช่ไหมลูก เด็กๆ ก็เลือกคำว่าบัวก็คือคำนี้นะคะ บอ อัว บัว บัวญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เป็นตุ๊กตาใช่ไหมลูก แล้วลูกศรชี้ไปที่ไหนคะ ที่หัวนั่นเองใช่ไหม เด็กๆ ก็เติมคำว่าหัวลงไป หอ อัว หัว หัวอะไรคะ หัวตุ๊กตานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เป็นตุ๊กตาเหมือนกัน แต่ลูกศรชี้ไปที่ไหนลูก ชี้ไปที่คำว่าตัวนะคะ ก็คือตัวตุ๊กตา ตอเต่า สระอัว อ่านว่าตัวนะคะ ตัวตุ๊กตา ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เป็นเนื้อโกเบ แล้วเนื้อโกเบสัตว์ตัวนี้ก็คืออะไรลูก วัวนั่นเอง ก็คือ วออัว วัว วออัว วัว วัวเนื้อนะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆ ทำเสร็จแล้วนะลูกนะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นนะคะ ให้เรียบร้อยนะลูกนะ ต่อไปเปิดมาหน่วยที่ 14 นานาประเทศเรื่องที่ 2 สาธารณรัฐเกาหลีนั่นเอง ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นต่อจุดเรียงลำดับเลข 1 ถึง 70 บนภาพให้ถูกต้องนะลูกนะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆ มองหาเลข 1 ซิว่าเลข 1 อยู่ไหน เลข 1 อยู่นี่เอง เด็กๆ ก็ลากมา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 นั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ลากเลข1ถึง70 เรียบร้อยแล้วเด็กๆก็จะสังเกตว่า เอ๊ะ นี่เหมือนตุ๊กตาเลยเป็นเส้นขอบของตุ๊กตาใช่ไหมลูก โอเค เมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย ต่อไปค่ะก็จะเป็นหน่วยที่ 14 นานาประเทศเรื่องที่ 4 สาธารณรัฐแอฟริกาใต้นั่นเองนะคะ ในหน้านี้ให้เด็กๆหาผลลัพธ์จากการบวก โดยการโยงเส้นจากถุงข้าวไปหาตำแหน่ง ไปหาคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะลูกนะ หาผลลัพธ์ก่อน โดยภาพแรกนะลูกนะ เขาบอกว่า 31 บวก 25 31 บวก 25 จำได้ไหมวิธีการบวกต้องบวกจากหลักหน่วยก็คือข้างหลังก่อนนะคะ 5 ทีนี้1บวก5ได้เท่าไหร่ลูก 1บวก5ก็ได้ 6 นั่นเอง1บวก5ได้ 6 นะคะ ต่อไป3บวก2ได้ 5 นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ข้อต่อไปข้อที่ 2 42บวก6ได้เท่าไหร่2บวก6ได้เท่าไหร่ลูก2บวก6ได้8เด็กๆก็เขียนเลข8ลงไป แล้ว4บวก2ก็ได้6เด็กๆก็เขียนเลข6ลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่3 35บวก14ได้เท่าไหร่5บวก4ได้เท่าไหร่ลูก ได้9นะคะ ต่อไป3บวก1ได้4นั่นเอง35บวก14ก็เท่ากับ49นะคะ ต่อไปมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายเลย52บวก12ได้เท่าไหร่2บวก2ได้เท่าไหร่คะ ได้4นะคะ แล้วก็5บวก1ได้6นั่นเองก็เป็น64ทีนี้เรามาโยงเส้นหาคำตอบกันเลย เรามาโยงเส้นจากถุงข้าวนะลูกนะ เห็นไหมคนถือถุงข้าวนะคะ ไปหาคำตอบ เอ๊ะ ข้อแรก 56 5 กับ 6 ก็อยู่ตรงนี้เด็กๆก็ลากเส้นมาหากันเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น 42 บวก 26 เท่ากับ 68 เด็กๆก็ลาก 68 มาหาเพื่อนของเขาเลย ต่อไป 35 บวก 40 35 บวก 14 นะลูกนะ คำตอบก็คือ 49 เด็กๆก็โยงเส้นมาหาเพื่อนเลย แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 52 บวก 12 นะคะ เท่ากับ 64 นะคะ เด็กๆก็ลากลงมาเลยแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้ว เขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะลูกนะ ต่อไปนะคะในหน่วยที่ 14 นานาประเทศนะคะ ให้เด็กๆช่วยตัดรูปภาพที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา มาติดลงในแบบฟองอากาศให้สมบูรณ์นะคะ โดยกิจกรรมเสริมนะคะ ผู้ปกครองสามารถเล่าเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกา ให้เด็กๆฟังเพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้เด็กๆด้วยก็ได้นะคะ หน้านี้นะคะ เด็กๆดูภาพซิมีทั้งหมด 7 ภาพ ภาพนี้ใช่ไหมคะ ธงชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา เด็กๆก็ตัดแล้วก็นำมาปะติดลงในผังแบบฟองนะคะ ให้สมบูรณ์นะลูกนะ ข้อนี้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำมา ไม่ต้องนำมาติดนะคะ ต่อไปข้อนี้ใช่ไหมเอ่ย หรือว่าภาพนี้ใช่ไหมคะ นี่จำได้ไหม ที่ไหนคะ วอลดิสนีย์ วอลดิสนีย์นะคะ ก็คือใช่ไหมลูก ถ้าใช่ก็ตัดแล้วมาเติม ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรคะ วัว วัวใช่ไหมลูก ถ้าใช่ก็ตัดมาเติมเลย หรือว่าต่อไปนะคะ นาฬิกา ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กๆก็ตัดมาเติมได้เลยนะคะ ต่อไปเมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อย
นะคะ เป็นหน้าสุดท้ายหน้าที่ 54 นะคะ
ในหน้านี้ให้เด็กๆฝึกเขียนคำและฝึกอ่านคำนั่นเองนะลูกนะ คำแรก บออัวบัว บออัวบัว แล้วก็เขียนข้างล่างด้วยนะคะ บออัวบัว ต่อไปนะคะ คำที่สอง วัว วออัววัว แล้วก็เขียนตรงรูปดินสอ วอ อัว วัว ต่อไปนะคะคำที่ 3 รูปอะไรลูก หัว หอ อัว หัว หอ อัว หัวนะคะ ต่อไปคำที่ 4เขาอะไรลูก เขากำลังหัวเราะ หอ อัว หัว รอ อเราะ หัวเราะ หอ อัว หัว รอ อเราะนะคะ เมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะ เขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อย วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะลูกนะ สวัสดีค่ะ